การดัดแปลงอาคารสถานที่ และการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุนั้น นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างสิ่งแวดล้อม เพื่อการเยียวยาและเพื่อการเรียนรู้ที่มีคุณค่า ปัจจุบันนี้ทางลาดสำหรับรถเข็นผู้สูงอายุ ถือเป็นมาตรฐานสากลของอาคารต่างๆ ทำให้ผู้สูงอายุไม่คิดมากว่าตนเองจะเป็นภาระของสังคม เพราะผู้สูงอายุมิได้ต้องการให้ผู้อื่นช่วยเหลือตลอดเวลา ผู้สูงอายุต้องการอิสระ ต้องการที่จะประกอบกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง ต้องการใช้ศักยภาพของร่างกายและจิตใจที่เหลืออยู่อย่างเต็มที่ และต้องการความภาคภูมิใจในการพึ่งตนเอง ทางลาดที่ยาวเพียงไม่กี่เมตร ช่วยส่งเสริมก้าวเล็กๆของผู้สูงอายุ ให้อยู่ในเมืองใหญ่ได้อย่างเท่าเทียม
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร